ยิ่งใหญ่อลังการครับพี่น้องครับ <laughs> คนนั่งอยู่ข้างๆตกใจเลยพี่น้อง <laughs> โอ้เป็นสุดยอดครับเด้อ โครงสร้างเนี่ยพี่น้องครับพูดละ อัดลาดอัดลาดเว้ย ไปครับไปไปไป เร่งไป ไปกวนผู้ใดเฝ้าผู้นี้ถ่ายคลิปอยู่ บ่เฝ้าดอก สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีพี่น้องป้องปายนะครับสุผู้สุคนอีกเช่นเดิมเช่นเคยนะครับพี่น้องครับบ่ได้เจอหน้าค่าตากันหลายมือหลายเว้นนะครับพี่น้องครับหลายเดือนหลายอาทิตย์เลยแหละนะครับ นะถ่ายแต่คลิป ไปงานวัดนะครับถ่ายแต่คลิปดนตรีถ่ายแต่คลิป นักร้องดารามาให้เบิ่งนะครับพี่น้องครับบ่ได้ มาพบปะมาพูดมาคุยนะครับกับพี่กับน้องโดนแล้วนะครับมื้อนี้ผมก็จะพาพี่น้องนะครับ มาอัปเดตนะครับ โครงการนะครับการก่อสร้างทางด่วนพระราม2นะครับหรือว่ามอเตอร์เวย์ M82 นะครับพี่น้องครับเดี๋ยวเราไปรับชมนำกันเลยนะครับมื้อนี้ว่ามันมีความคืบหน้าไปฮอดไสแล้วนะครับพี่น้อง บ่าวโต้งก็อยากฮู้คือกันละบ่ได้ออกมาทางนอกโดนแล้วคือกันนะครับมาก็มาแต่แถว ปากทางแพ้วนะครับหลังสวนส้มไปหาปากทางแพ้วเท่านั้นนะครับพี่น้อง บ่ได้เข้าไปทางโตเมืองใหม่จักเทียเลยครับโดนแล้วเป็นเดือนแล้วนะครับนะตั้งแต่ น่าจะตั้งแต่เดือนธันวาคมพู้นละเนาะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมนำกันเลยครับพี่น้องครับ ไปครับ ครับพี่น้องครับตอนนี้นะครับผมกับพาพี่น้องนะครับเดินทางอยู่บนนะครับถนนพระราม2นะครับหรือมอเตอร์เวย์ M82 นะครับมอเตอร์เวย์อยู่ข้างบนนะครับ แต่ว่าข้างล่างนี่ก็คือทางหลวงหมายเลข35นะครับถนนพระรามที่2นะครับทุกคน ตอนนี้อยู่ช่วงของ โรงพยาบาลนะครับโรงพยาบาลวิภารามนะครับอยู่หน้านิคม สมุทรสาครนะครับนี่ก็คือ ความคืบหน้านะครับพี่น้องครับความคืบหน้าของการก่อสร้างนะครับข้างล่างนะครับฐานรากข้างล่างเรียบร้อยหมดแล้วนะครับพี่น้องครับ กับข้างบนนะครับข้างบนก็น่าจะ ติดตั้งนะครับ barrier นะครับ กันตก เห็นติดตั้งอยู่เมื่อคืนนะครับผมมาแต่รถติดยาวเลยนะครับนะฝั่งคู่ขนานนะครับเส้นทางหลักเขาปิดนะครับปิดทำการก่อสร้างยามคืนนะครับพี่น้องครับ นี่นะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงของโรงพยาบาลวิภารามนะครับคน ถนนก็ดีแล้วนะครับ ถนนข้างล่างเขาก็เฮ็ดดีแล้วนะครับ นะเทลาดยางไม่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถือว่าโอเคนะครับบ่ขรุขระปานใดนะครับ แต่ว่าฝั่งคู่ขนานนะครับก็ยังทำการก่อสร้างอยู่นะครับ ทุกคนช่วงเมื่อต้นเดือนนะครับ ช่วง เมษไอ้มกรานะครับ มกรามาหากุมภานะครับก็เห็นลงข่าวกันว่าฝุ่นหลายนะครับ ฝุ่นที่เกิดจากการก่อสร้างถนนนี่แหละครับพี่น้องเขาขูดเอาหน้าถนนออกนะครับขูดเอาหน้าถนนออกแล้วมันก็เวลารถแล่นนะครับฝุ่นมันก็ฟุ้งขึ้นมานะครับอยู่ช่วงพุ่นละอยู่ช่วงลงสะพานท่าจีนไปนะครับ ช่วงนี้ก็ ไม่มีอะไรนะครับ ทุกคนเดินทางได้สะดวกปลอดภัยคือเก่านะครับ ทุกคนนะ เดินทางไปนำกันครับพี่น้องครับกับ บ่าวโต้งนะครับอีสานพาเที่ยวนะครับพี่น้องมื้อนี้ โดนที่นานที่นะครับจัง ได้มา บันทึกคลิปนะครับให้พี่น้องได้รับชมความคืบหน้าของโครงการก่อสร้างนะครับ ทางด่วนพระราม2นะครับพี่น้องครับนะช่วงนี้ก็เริ่มวาง segment แล้วนะครับนะต่อหม้อช่วงเคหะท่าจีนนะครับช่วงนี้ก็เริ่มเซตเป็นรูปเป็นร่างเรียบร้อยแล้วนะครับนะเหลือแต่วางแผ่น segment นะครับข้างบนนะครับตัวหนอนนะครับทุกคน นะ เริ่มเซตไปเป็นช่วงเป็นช่วงนะครับนะข้างบนบ่รู้นะครับว่าเขา เทลาดยางหรือยังนะครับนะ เฮาบ่มี โดรนนะครับบ่มีกล้องนะครับ พี่น้องครับไปลอง search เบิ่งนะครับใน YouTube ก็ได้นะครับ พี่น้องครับว่ามันข้างบนมันคืบหน้าไปฮอดไสแล้วนะครับ ตรงนี้เป็นจุดข้ามแม่น้ำท่าจีนนะครับ จุดข้ามแม่น้ำท่าจีนนะครับก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ ตอม่อนะครับ ตอม่อนะครับ ตัวต่อนะครับของสะพาน ทางด่วนนะครับทุกคน มองลงไปนะครับ ก็จะเป็น ตัวเมืองมหาชัยนะครับ เพื่อนๆตอม่อก็เริ่มเสร็จแล้วเลยนะครับ เริ่มเสร็จแล้วนะเหลือแต่เทคานข้างบนนะครับ ทุกคน ตะกี้นี่มานี่ยังบ่ทันได้แล้วนะครับ ยังบ่ทันได้ขึ้นเสายังบ่ทันได้ขึ้น โครงสร้าง ที่เป็นเหล็กนะครับนะมารอบนี้นะครับ เริ่มจะเป็นรูปธรรมนะครับ เริ่มจะเป็นรูปเป็นร่างเรียบร้อยนะครับทุกคน นี่นะครับ ผมก็มานำเสนอนะครับให้พี่น้องเฮานะครับ ได้รับชมอยู่เป็นช่วงนะครับ เป็นช่วงเป็นจังหวะนะครับ ที่มีโอกาสได้เดินทางออกมาข้างนอกนะครับ นี่นะครับมุมนี้นะครับถ้ามองลงมาถ้าเสร็จนี่จะสวยงามมากเลยนะครับนะ นี่นะครับเปลี่ยนแปลงไปหลายเติบนะครับ พี่น้องเปลี่ยนแปลงไปหลายเติบเลยนะครับ มหาชัยไม่ธรรมดานะครับ ทุกคน เมื่อกี้เห็นแต่แถวอัน นนทบุรีเนาะพี่น้องเห็นแต่แถวนนทบุรีนะครับ มีสะพาน รถไฟฟ้าบ่เหรอนะครับ สารกันดูว่ามันเอียงแล้วนนทบุรีก็ได้นะครับ นี่นะครับ เมื่อกี้เลยตลาดทะเลไทยมาแล้วนะครับ ทุกคน อันนี้จะเป็นช่วงนะครับอยู่ช่วงของ โรงพยาบาลมหาชัย3นะครับ หรือว่าสี่แยก ที่จะเข้าไปยัง ตลาดมหาชัยนะครับทุกคน นี่ก็ยังเจ้าหน้าที่ก็ยังทำการก่อสร้างนะครับนะทางหลวงก็ทำการตีเส้นอยู่นะครับ ขีดสีตีเส้นนะครับ เพื่อ วิสัยทัศน์ในการมองย่ำค่ำขึ้นนะครับทุกคน นี่นะครับ ช่วงนี้คือช่วงของโรงพยาบาลมหาชัย3นะครับ แยกต้นสนนะครับ บรรยากาศดีนะครับนะยามมื้อเช้าครับรถ มันเป็นฮ่มเด้พี่น้องครับเป็นร่มนะครับทุกคน บ่ฮ้อนนะครับขับรถ ยามมื้อแลงก็สิฮ่มทางพุ่นยามมื้อเช้าก็สิฮ่มทางพี่นะครับ ไปครับพี่น้องครับ นี่นะครับช่วงตัวเมืองนะครับนี่คือช่วงตัวเมืองเด้พี่น้องครับตัวเมืองมหาชัยนะครับตัวเมืองสมุทรสาครนะครับ เริ่มเสร็จแล้วนะครับ เพียงแต่เคลียร์พื้นที่ข้างล่างนะครับ ช่วงนี้นะครับเขาก็เริ่มเคลียร์พื้นที่ข้างในแล้วล่ะพี่น้องนะครับเริ่มเก็บสิ่งเก็บของแล้วนะครับบางจุดนะ นี่เป็นจุดขึ้นลงอีกจุดหนึ่งนะครับ ถ้าคาดการณ์บ่ผิดนะครับ ตรง โลตัสเมื่อกี้นะครับโลตัส มหาชัยนะครับ ฝั่ง ขาออก กรุงเทพนะครับเมื่อกี้มันอยู่ฝั่งคุณเดโลตัสนะครับ ดีครับดีพี่น้องครับรู้สึกว่า วิสัยทัศน์ในการมองนี่มันดีกว่าช่วงที่ผ่านมานะครับเพราะว่าเขาก็เคลียร์เหล็กเคลียร์หยังออกหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับ นี่นะครับผมก็จะบันทึกคลิปยาวไปจนถึงเวลาครับพี่น้อง เมืองใหม่นะครับตลาดเมืองใหม่นะครับมหาชัยเมืองใหม่ครับผม มื้อนี้ไปหาซื้อของกินอีสานบ้านเฮาเด้นะครับ หาซื้อบักฮุ่งบักหอยมาตำกันพี่น้องครับโอ้ยมองนี่ นี่นะครับ ตอนที่ผมมาถ่ายคลิปยังบ่ทันได้ขึ้นโครงสร้างบ่ทันได้ขึ้น แผ่น segment ข้างบนนะครับตอนนี้นะฮะพี่น้องเบิ่งเลยนะครับนี่ สุดยอดอลังการงานสร้างอีหลีครับพี่น้องครับ บ่าวโต้งมา บันทึกคลิปให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับอย่างไรก็อย่าลืมนะครับพี่น้องฝากกด ติดตามนะครับ กดไลค์นะครับกดคอมเมนต์นะครับ กด Subscribe นะครับให้กับ บ่าวโต้งนะเด้อพี่น้องเด้อนะครับ บ่ได้ทิมได้ปาไปทางใดหรอกครับพี่น้องมาอัปเดตให้ชมอยู่เรื่อยๆแหละนะครับสำหรับ ช่องของบ่าวโต้งนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือเลยเส้นทันมาแล้วเด้อครับพี่น้องจะแยกออกเอกชัยบางบอนนะครับ ผมก็จะแยกออกน้ำข้าเจ้านี่แหละนะครับถ้าเลยไปไกลกว่านั้นมันไปกลับรถไก่นะครับพี่น้องผมก็จะไปกลับรถไต่สะพาน ข้ามทางรถไฟนะครับ นี่นะครับ เอารถคันนี้จะเลี้ยวเข้า ซอย ตะกี้มาดูอยู่นะครับมาหานักกบนะครับทีมงานกลุ่มรถนำกัน เดี๋ยวนี้โดนๆมาเที่ยวครับพี่น้องครับ ผมบ่มีธุระทางนี้ก็บ่ได้มา ธุระก็บ่มีหยังดอกมาหาซื้อของกินนะครับ มาหาซื้อแนวกินนั่นแหละธุระผม ไม่มีอะไรนะครับอันนี้ไทยวัสดุนะครับ ไทยวัสดุมหาชัยนะครับ มองไปเริ่มสะอาดหูสะอาดตาเลยพี่น้องนะเลี้ยวเบิ้งข้างบนก็ barrier นะครับยังบ่ทันได้ติดนะครับ barrier นะครับ ยังบ่ทันได้ติด พี่น้องครับนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมกับพาพี่น้องมารับชมนะครับ โครงการก่อสร้างนะครับมาชมความคืบหน้านะครับว่าการก่อสร้างไปถึงใดแล้วนะครับ เป็นแต่ได้ใส่ง่ายบ่ไทเฮานะครับ พี่น้องครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะไว้เจอกันคลิปหน้านะครับพี่น้องจังใดก็อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับพี่น้องกดไลค์กดติดตามนะครับกด Subscribe ให้กับช่องบ่าวโต้งอีสานพาเที่ยวเลยครับพี่น้องครับเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะครับในการสร้างสรรค์นะครับ คลิปใหม่ๆออกมาให้ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับทุกท่านได้รับชมนะครับคลิปนี้ไปแล้วนะครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพี่น้องครับ